คุณผู้ชมครับในช่วงสรรหามาเล่าของเราในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆนะครับของโรงเรียนอนุบาลวังทรายพูนนะครับซึ่งวันที่ 26 มีนาคม 2566 นี้นะครับโรงเรียนอนุบาลวังทรายพูนเนี่ยเขาจะมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันครบรอบนะครับ 76 ปีรายละเอียดจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยนะครับกับทางด้านของผอ.มิ่งขวัญถาวรศักดิ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังทรายพูนและอีกหนึ่งท่านครับคุณธนูอักษรครับท่านเป็นประธานอกคส.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตรนะครับซึ่งทั้งสองท่านก็อยู่ในรายการกับเรากันแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะฮะจะให้แนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันเบื้องต้นก่อนเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนอนุบาลวังทรายพูนนะครับว่าของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรมีการเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นไหนอย่างไรกันบ้างเปิดมากี่ปียังไงแล้วเชิญได้เลยครับ
ครับ สวัสดีท่านพิธีกรนะและก็พี่น้อง นะที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ สำหรับโรงเรียนอนุบาลไทยพูนนี้นะฮะ ก็เป็นโรงเรียนที่ เก่าพอสมควรนะก็สร้างมาประมาณ 76 ปีแล้วล่ะ
อืม
นะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2490 นะผมก็เป็น ศิษย์เก่านะเป็นศิษย์เก่า เป็นนักเรียนสมัยก่อนนี้สมัยก่อนยังชื่อโรงเรียนบ้านวังไสภู
ครับ
ครับ
นะฮะอยู่อำเภอวังไสภูนก่อนหน้านี้เคยอยู่อำเภอเมือง
อืม
นะแล้วตอนหลังก็มาแยกเป็นอำเภอใหม่เป็นอำเภอวังไสภูนก็เลยมาอยู่ อำเภอวังไสภูนซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโรงเรียน ที่จะเปิดถึงป.7 เนี่ยมันมีไม่กี่โรงหรอก
ครับ
วังไสภูนนี่จะอำเภอวังไสภูนมีแค่โรงเดียว ใครที่เรียนจบป.4 สมัยก่อนมีป.4 เนาะ
ครับ
อาจจะตามไม่ทันหรอกนะ มีป.4 พอจบป.4 เขาก็จะมาเรียนที่นี่เด็กสมัยก่อนเนี่ย มีประมาณ 700-800 คน
อืม
นะปัจจุบันนี้ก็ประมาณเหลือ 400 คนเพราะว่าคนไม่ค่อยเกิดกันนะเชื่อหมอ
อืม
ครับ
นะอันนี้ก็คือ โรงเรียนนี้นะก็จะตั้งอยู่ที่ในตัวอำเภอเลยนะอำเภอวังไสภูนจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ ในเรื่องการเรียนการสอนสมัยก่อนก็จะเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่นะ
ครับ
ผมตอนที่ผมเคยเข้ามาเป็นผอ.โรงเรียนเนี่ย ผมก็อนุรักษ์อาคารเรียนไว้หลังนึง
อืม
นะสมัยก่อนผมเรียนนะ
ครับ
เป็นอาคารไม้ มันติดพื้นดินนะห่างประมาณสักเมตรนึงเนี่ยผมก็ดีดให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็ไปไว้ด้านหลัง
ครับ
นะแล้วก็ของงบมาอะไรมาทำ สร้างตึกสร้างอะไรที่เก่าอะไรประมาณนี้ นะซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีผอ.มิ่งขวัญเนี่ยมาย้ายมาอยู่ใหม่
ครับ
นะก็คิดว่าจะ พัฒนาให้เป็นโรงเรียนประจำอำเภอให้ได้
อืม
นะเพราะว่าต่อไปเนี่ยอำเภอนึงจะมีแค่ประมาณโรงเดียวแหละ
ครับผม
ฮะ
นะเพราะว่าเด็กไม่ค่อยมีอ่ะนะตอนนี้ก็พยายามหา รับเด็กเหมือนเอกชนนะมีรถรับเด็กมาเรียน นะเพื่อให้เด็กแถวนั้นน่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
นะอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับผมนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปนะครับของโรงเรียนวังแสพูนณตอนนี้เองที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เก่าแก่มากๆนะครับถ้าเกิดย้อนประวัติศาสตร์กลับไปเนี่ยถึงตอนนี้คือ76ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมมีกิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น
กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นเดี๋ยวฮะต้องเท้าความจาก 76 ปีที่ผ่านมาสมัยก่อนเห็นภาพกันแล้วในปัจจุบันละฮะแล้วเป็นเช่นไร
ค่ะปัจจุบันโรงเรียนก็ยังคงเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะแล้วก็ระดับประถมจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะปัจจุบันมีนักเรียน
ครับ
421 คนนะคะแล้วก็ที่เราจะมีการจัดงานในครั้งนี้เนื่องจากว่าหอประชุมของเราที่ได้มีการติดตั้งพัดลมไว้ตอนนี้นกพิราบเข้าไปทำลายเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้อง ระดมทรัพย์
อืม
ครับ
จากศิษย์เก่าจากชุมชนนะคะเพื่อที่จะทำเป็นห้องกระจกแล้วก็จะต่อหลังคามาเพื่อให้มันมีพื้นที่กว้างขึ้นรองรับนักเรียนที่มากขึ้นค่ะ
ครับ อา
ครับ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็เลยมีกิจกรรมนะคะโดยท่านคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนร่วมกับคณะครูในภาคเช้าจะมีการจัดงานทอดผ้าป่าช่วงของเวลา
ครับ
9:39 น.ค่ะ
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นการจัดงานสังสรรค์ศิษย์เก่าครบรอบ 76ปี
อืม
ซึ่งท่านธนูก็เป็นศิษย์เก่าด้วยและวันนั้นจะมีกิจกรรมที่สำคัญคือคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนได้เสนอชื่อศิษย์เก่าดีเด่นที่ได้ทำคุณประโยชน์สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเนื่องจากท่านก็เป็นในตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดพิจิตรนะคะท่านเพิ่งเกษียณอายุราชการ
ครับ
และอีกท่านหนึ่งสำคัญเช่นกันค่ะท่านเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
อืม
ท่านบุญส่งเตชะมณีสถิตค่ะ
ครับ
ครับผม
ทั้งสองท่านก็จะเข้าพิธีรับโล่เกียรติยศจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ
อืม ครับผม นั่นคือกิจกรรมที่เกิดขึ้นครับผม
จากนั้นก็จะเป็น กิจกรรมของน้องๆนักเรียนนำเสนอ ความสามารถที่ได้ไปแข่งขันการร้องเพลงระดับชาติที่จังหวัดน่าน
ครับ
แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ
ครับนั่นคือกิจกรรมทั้งหมดนะครับที่รวมเรียกง่ายๆว่า
ครับผม ใช่
เลือดเนื้อเชื้อไขของวังไสพูนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
และผมเห็นณตอนนี้เองนะอย่างยูนิฟอร์ม
ฮะ
ชุดที่สวมใส่เอามาโชว์กันด้วยในข้างๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสื้อที่เราทำขึ้นมาในโอกาสนี้ใช่ไหม
นี่
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เองนะครับถ้าเกิดที่ท่านผู้ชมได้รับชมรายการของเราอยู่และเป็นศิษย์เก่าเนี่ยนะครับเขาอยากจะได้เสื้อตัวนี้ต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อดอกบัวชาววัง
ครับ
ชาววังก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอวังไซพูนเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับศิษย์เก่าถ้าสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่โรงเรียนอนุบาลวังไซพูนหรือว่าท่านจะติดต่อทางโทรศัพท์ก่อนก็ได้ค่ะ
อืม อืมครับผม
ตัวละ399 บาทค่ะ
ครับ
ครับผมแล้วก็นอกจากนี้แล้วด้านหน้านี้ครับ
นี่ด้านหน้า
อันนี้เป็นวัตถุมงคลซึ่งคนพิจิตรเป็นที่ภาคภูมิใจมากเพราะว่าเป็นรูปของหลวงปู่จันทรา วัดป่าเขาน้อยซึ่งเป็นพระสายปฏิบัติ
ครับ
สำหรับมงคลชุดนี้ก็สร้างตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะปัจจุบันท่านมรณภาพแล้วก็สำหรับการบูชาครั้งนี้ก็ชุดละ 499 บาท สำหรับรายได้ที่ได้รับทั้งหมดก็จะนำไปปรับปรุงหอประชุมค่ะ
อืมครับผมอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำมากับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นณตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงโรงเรียนอนุบาลวังไทรพูนครับ
ครับ
มีกิจกรรมหรือมีผลงานอะไรเด่นๆที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับรู้ได้รับทราบกันบ้างครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมที่โดดเด่นของโรงเรียนนี้คือเด็กของเราค่อนข้างจะมีความพร้อมในเรื่องของการเรียนการสอนโดยเฉพาะคุณครูเรามีคุณครูบุคลากรพร้อมในการที่จะอบรมสั่งสอนลูกๆของท่านนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการเรียนการสอนณปัจจุบันเราก็จะเน้นเรื่องของการสอนให้เด็กได้แสดงออกได้กล้าซักถามนะคะจะเป็นการเรียนแบบระบบของ
อืม
เรื่องของการตื่นตัวในเรื่องของการตั้งคำถามการได้ออกสู่การปฏิบัติจริงและอำเภอวังไสภูนก็มีการจัดทำกรงนก เป็นการจำหน่ายที่ขึ้นชื่อของอำเภอวังไสภูนด้วยค่ะ
อืมๆ ครับผม
ด้านการเกษตรของเราก็ เน้นให้เรื่องของการเรียนรู้ภาคการทำสวนที่นั่นจะมีจุดเด่นเรื่องของมะม่วงใช่ไหมคะท่านแล้วก็มี
มะม่วงทับซ้อน
มะปรางมะยงชิด
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งอันนี้เป็นการเรียนการสอนที่เด็กของเราภาคภูมิใจ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืมครับผมถามท่านธนูบ้างแล้วกันนะครับความร่วมมือระหว่างศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันประชาชนชาวบ้านคณะกรรมการการศึกษาในพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างครับความร่วมมือกับทางโรงเรียนนะที่ผ่านมา
ครับที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่อนุบาลวังพูน4 ปี 3 ปีกว่าๆ
ครับ
4 ปีนะ
ครับ
ก็จะมีจัดงานศิษย์เก่าทุกปีแหละ นะก็จะมีเชิญทอดผ้าป่าส่วนใหญ่จะทอดผ้าป่ากินเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็จะมีชาวบ้านเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะว่ามันเป็นชุมชนใหญ่เป็นตัวอำเภอชุมชนใหญ่แล้วก็ศิษย์เก่าที่นี่เป็นใหญ่เป็นโตเยอะนะ
อืม ครับ
เป็นข้าบดีในพิโลกก็หลายคนเพราะสมัยก่อนเนี่ยพอจบป.7
ครับ
พับเนี่ยแถวนั้นไม่มีโรงเรียนมัธยม
ครับ
อืม
ต้องมาเรียนอย่างผมเนี่ยต้องมาเรียนในจังหวัดพิจิตร
ครับครับ
วิทยาคมอย่างผู้ว่าบุญส่งเนี่ยก็ต้องมาเรียนที่พิโลกวิทยาคม
ครับ
นะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนนะที่เรียนจบที่นั่นแล้วเป็นใหญ่เป็นโตอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
ก็เคยขอเชิญชวนนะขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่าน นะครับก็กลับไปดูแลโรงเรียนเก่านะเพื่อพัฒนาลูกหลานเราทั้งนั้นแหละนะ ในการสนับสนุนเรื่องการศึกษาอาจจะช่วยบูชาพระบ้างเสื้อผ้าไอ้ เสื้อชาววังบ้างอะไรเงี้ยเพื่อรำลึกถึงศิษย์เก่าเรา นะในวันที่ 26 เนาะมีนา
ค่ะ
ครับผมผอ.ครับทิ้งท้ายแล้วก็ให้เชิญชวนหน่อยแล้วกันครับกิจกรรมครั้งนี้ครับ
นะครับ
เชิญครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนอนุบาลวังไสภูนนะคะได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากคณะกรรมการสถานศึกษาและองค์กรชุมชนที่อยู่ในอำเภอวังไสภูนโดยเฉพาะศิษย์เก่าเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนทุกท่านที่สนใจนะคะร่วมทำบุญกับโรงเรียนอนุบาลวังไสภูนที่บัญชีธนาคารธกส.ได้นะคะเลขบัญชีก็มีอยู่ที่ด้านหน้าจอของทางสถานีโทรทัศน์แล้วนะคะแล้วสามารถติดต่อได้ที่โรงเรียนอนุบาลวังไสภูนก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าในการสนับสนุนด้านการศึกษาในครั้งนี้คุณครูทุกท่านก็จะช่วยดูแลลูกๆของท่านอย่างดีที่สุดประดุจเป็นลูกของพวกเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะครับที่มาบอกกล่าวกิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับท่านผอครับ
ครับครับ
ผมครับ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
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 และนี่คือทั้งหมดครับรายการห้องนั่งเล่าในวันนี้ครับในวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอต้องติดตามกันนะครับในวันนี้ครับผมมีสัตราคม
ครับผมพิพัฒน์ อรรถพุทธครับและทีมงานทุกท่านต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ